สวัสดีครับมาดูดวงรายวันของวันที่ 24 ธันวาคม 2565 นะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์ขึ้น 2 ค่ำเดือนยี่ปีขานนะครับ สีที่ใช้เสริมดวงทางด้านโชคลาภวันนี้จะเป็นสีเทานะครับหรือสีดำดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไรดวงวันไหนจะรุ่งวันไหนจะเฮงวันไหนจะปังนะครับ หรือถ้าไม่ปังแก้ดวงอย่างไรนะครับติดตามชมในคลิปนี้แต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจนะครับแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใครที่ชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกหรือเพิ่งเจอกันนะครับกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ด้วยในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับถามได้ทุกเรื่องเจาะลึกในทุกๆคำถามนะครับมีค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทนะครับคนที่ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยส่วนคนที่ ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับ ผู้ชมที่ดูใน YouTube นะครับคุณสามารถกดลิงก์ตรงที่ใต้คำ อธิบายคลิปนะครับแล้วก็เข้าไปที่ inbox หน้าเพจนะครับโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยนะครับ อ่ะนะครับตั้งจิตอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออาจารย์จะเริ่มจากวันอาทิตย์ครับ ตั้งจิตมานะฮะ มาแล้ว ได้ไพ่2ไม้เท้าว้าววันนี้กิจการนั้นจะดีขึ้นนะครับจะมีการต่อยอดนะทำอะไรก็คล่องตัวนะครับแต่ใจเย็นๆนะค่อยเป็นค่อยไปการเงินครับวันนี้นะครับคุณมีการเก็บเงินเก็บทองมีการคิดถึงอนาคตนะครับวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าซึ่งดีนะครับ สุขภาพนะวันนี้ให้ระวังในเรื่องของโรคน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะครับนะหรือว่า นะเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายเครียดง่ายนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณมักจะมีคนเข้ามาชอบเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักมักจะลงเอยได้ดีนะครับอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่ก็จะเคลียร์ได้ดีมากๆเลยนะครับคนวันอาทิตย์ได้ไพ่สองไม้เท้านะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการไปถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับปล่อยนกปล่อยปลาถวายสังฆทานนะฮะอันมีไฟฉายแว่นตานะครับหลอดไฟแสงเทียนอย่างเงี้ยนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางถวายเนตรนะครับแต่ถ้าจะขอพรเรื่องโชคลาภให้ไปขอกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ โอ้โหกิจการ ได้ไพ่7เหรียญนะครับนะช่วงนี้ นะกิจการของคุณนั้นจะต้องมีการรับผิดชอบเยอะเลยนะครับ ความเครียดความกังวลนะครับความเหนื่อยยากเนาะการงานการเงินครับวันนี้ถือว่าหายากหน่อยนะถ้ามีเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนนะครับเพราะลงไปแล้วมันก็จะหายแวบไปหมดเลยนะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของความเครียดนะครับ เรื่องของอาการเหน็ดเหนื่อยนะต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ บำรุงร่างกายกันด้วยนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักมักจะ มีปัญหาติดๆขัดๆยังไม่สมหวังคนที่มีคู่ครับวันนี้ นะอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ผ่านไปได้นะครับคนวันจันทร์นะครับได้ไพ่7เหรียญนะฮะ ให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้น้ำปานะถวายสังฆทานอันมีพวกสังฆทานยาแต่เป็นยาน้ำจะดีมากนะครับ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาตินะครับขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับพระแม่คงคานะครับหรือพระแม่ปารวตีครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารตั้งจิตอธิษฐานมานะครับมาแล้ว โอ้โหได้ไพ่ The High Priestess นะฮะกิจการในวันนี้ไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนขี้น้อยใจหรือว่าปัญหาอึดอัดเรื่องจุกจุกจิกจิกนะครับอยู่ในนี้เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์แปรปรวนใจเย็นๆนะครับการเงินครับในวันนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะฮะเก็บเงินเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้ใครหยิบยืมไปเพราะมันจะไม่ค่อยได้อะไรสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการภูมิแพ้นะครับหรือว่า โรคเครียดขี้น้อยใจครับ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณให้ระวังนะ บางทีคนที่เข้ามาอาจจะเป็นของเขาก็ได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณมีเรื่องปิดบังกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันอันนี้ต้องค่อยๆเคลียร์กันเนาะ คนวันอังคารนะครับได้ไพ่ The High Priestess ทำบุญเสริมดวงด้วยการบริจาคโลหิตนะครับนะปล่อยนกปล่อยปลานะครับทำบุญวัดใกล้ๆน้ำเนาะถวายสังฆทานอันมีใบมีดโกนเข็มได้ที่ตัดเล็บ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสายญาตินะครับ ขอพรขอโชคลาภวันนี้ให้ขอกับเจ้าแม่กวนอิมครับผม ท่านที่เกิดในวันพุธครับตั้งจิตอธิษฐานมาเลย โอเค ได้ไพ่7ไม้เท้านะฮะกิจการในวันนี้เนี่ยนะต้องออกแรงต้อง take action บ่อยๆต้องตั้งใจนะครับชีวิตเราถึงจะดีขึ้นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นงานยากงานเหนื่อยเนี่ยนะครับมันเป็นการพิสูจน์ตัวเราการเงินครับในวันนี้นะก็ต้องต่อสู้นะต้องทำเองโชคลาภยังไม่มาสุขภาพครับวันนี้ ให้ดูแลในเรื่องของการเจ็บป่วยตามข้อนะครับโดยเฉพาะกระดูกคอกระดูกไหล่อย่างเงี้ยนะฮะจะมีปัญหาคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณต้องหมั่นจีบหน่อยนะครับเพราะคู่แข่งเยอะคนที่มีคู่นะวันนี้ค่อนข้างเครียดเนาะนะคุณต้องแบบสลัดพลังงานไม่ดีก่อนจะเข้าบ้านถ้าไม่งั้นครอบครัวได้จะมีปัญหา คนวันพุธได้ไพ่7ไม้เท้านะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับผักผลไม้อาหารเส้นๆถวายสังฆทานอันมีร่มรองเท้ายาหอมยาดมอุปกรณ์เครื่องเขียนทำบุญการศึกษาครับผมไหว้พระประจำวันเกิดพุธกลางวันไหว้พระปางอุ้มบาทนะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พญานาคพุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเรไรนะครับขอโชคขอลาภนะครับขอพรจาก องค์พระพิฆเนศครับผม ตั้งจิตอธิษฐานนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับผม ได้ไพ่6ดาบนะครับวันนี้กิจการของคุณนั้นมีการเคลียร์ตัวเองนะครับมีการแก้ไขทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับ ขอให้คุณใจเย็นๆนะครับจิตนิ่งๆไว้ก็พอ การเงินครับนะวันนี้จะมีโชคลาภนะแต่ต้องมาทำบุญก่อนไปปล่อยนกปล่อยปลาก่อนจะดีครับ สุขภาพนะครับในวันนี้ปัญหาของการเจ็บป่วยจะดีขึ้นนะครับบำรุงร่างกายกันด้วยเนาะ คนโสดนะครับวันนี้จะคลี่คลายปัญหาที่เจออยู่นะครับนะแล้วก็ความรักก็จะสมหวัง คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณมีเรื่องจุกจุกจิกจิกพอสมควรนะครับแต่มันก็เคลียร์กันได้เนาะเพราะว่า6ดาบเป็นไพ่ที่ต้องเคลียร์อยู่แล้วนะครับ คุณพฤหัสได้ไพ่6ดาบนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการไปปล่อยนกปล่อยปลาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับถวายสังฆทานมีหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะนะครับเทปธรรมะไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธินะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระนารายณ์นะครับเทพแห่งการแก้ไขครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับมานะครับได้ไพ่3ถ้วย วันนี้กิจการของคุณนั้นนะฮะจะมีคู่แข่งเข้ามาเนาะแต่ว่าคุณเนี่ยนะครับจะชนะและจะประสบความสำเร็จได้เฉลิมฉลองนะครับการเงินครับวันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่านะกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยโอ้ยนะครับนะต้องแบบค้าขายต้องแบบ action เยอะหน่อยนะสุขภาพนะดูแลร่างกายของตัวคุณเองด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยทำงานหนักงานเหนื่อยต้องบำรุงเนาะคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณมักจะมีคู่แข่งนะครับ วันนั้นคุณต้องทำแต้มทำคะแนนแล้วล่ะนะฮะคนที่มีคู่ฮะวันนี้อาจจะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกรำคาญใจนะครับของคนภายนอกทำให้คุณทั้งสองคนหรือความรักของคุณนั้นมันอึดอัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วค่อยๆเคลียร์กันคนวันศุกร์ได้ไพ่3ถ้วยนะฮะให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการนะครับไปไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับไปปล่อยปลาหมอสัก8ตัวถวายสังฆทานอันมีสบู่ยาสีฟันหมอนผ้าห่มอาสนะอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงนะครับขอพรขอโชคลาภจากพระขันธกุมารพระพิฆเนศหรือว่าองค์รัชกาลที่5ก็ได้นะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ตั้งจิตอธิษฐานมานะ โอ้ได้ไพ่หนึ่งถ้วยอีกแล้วนะฮะโอ้ติดกันเลยเนาะวันนี้กิจการของคุณนั้นถือว่าจะมีคนมาช่วยเหลือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับคนค้าคนขายถือว่ารวยนะการเงินนะฮะวันนี้ถือว่าจะโชคดีมีสิ่งดีๆเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามานะครับจะประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการเงินนะวันนี้ สุขภาพนะวันนี้แข็งแรงนะครับดีขึ้นแล้วนะในเรื่องการเจ็บป่วยถือว่าดีครับผมคนโสดวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นนะจะได้เจอคนที่จริงจังและจริงใจความรักดีมากๆนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้จะสมหวังนะครับอะไรที่ผิดพลาดกันไปขัดแย้งกันไปก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับคนมาสองได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะครับให้ไปทำบุญเสริมดวงที่วัดใกล้ๆน้ำนะครับวัดที่มีพญานาค ทำความสะอาดพระภูมิเจ้าที่นะครับถวายสังฆทานอันมี อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับอย่างเช่นไม้กวาดที่โกยผงน้ำยาล้างห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปาง นาคปรกนะครับขอพรขอโชคลาภจากแม่ย่าศรีปทุมมานะครับและ พระลักษมีเนาะ